สวัสดีค่ะท่านผู้ชม กลับมาพบกับช่องแพรพารวยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แพรพารวยจะพามาเอาตัวเลขแนวทางเด็ดๆค่ะ กับน้องชายหลาเนาะค่ะ น้องชายเพิ่นฝันเห็นอ้ายที่ตายไปแล้วนะคะ เพิ่นครบสามปีพอดีค่ะ ในเดือนนี้แหละค่ะ วันที่สามกรกฎาคมที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันวางวันพระนี่ค่ะ วันพระเพิ่นฝันโคนสิแจ้งเนาะค่ะ ฝันจนสะเดิดตื่นว่ามันเรื่องจริงว่าซั่น ตื่นขึ้นมาเพิ่นเอ้าอ้ายตายไปแล้วคือได้มาหาเพิ่นว่า ฝันคือจังเรื่องจริงเลยเพิ่นว่า เป็นปีแล้วค่ะเพิ่นบ่เคยฝันเห็นจักเทื่อเพิ่นว่า แต่ว่าเพิ่นขี้อายเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบ่กล้าออกกล้องบ่กล้าออกสื่อเนาะค่ะ ก็เลยให้น้องสาวเป็นคนคนเล่าสู่ฟังเนาะค่ะ เล่าความฝันของน้องสู่ฟังเพราะว่า เพิ่นตื่นขึ้นมาเพิ่นฝัน แล้วเพิ่นก็ตื่นขึ้นมา เล่าให้คนในเรือนฟังเนาะค่ะเนาะว่าฝันเห็นอ้ายมาหาว่าซั่น ฝันดีหลายเพิ่นว่าเพราะว่าในฝันน่ะเห็นอ้ายหน้าตาอิ่มเอิบค่ะ อิ่มบุญเพิ่นว่า คือสิได้ รับอานิสงส์ส่วนบุญหลายอยู่ดอกเพิ่นว่า เพราะว่าแม่เพิ่นก็คือแม่ชีเนาะค่ะ แม่ชีฝันแม่นเฮาเนาะค่ะ เป็นแม่ของเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ว่าเพราะว่าแม่ชีเพิ่นอยู่ในวัดเนาะเพิ่นก็ แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้ลูกให้หลานเพิ่นคุมื้อคุมื้อเนาะค่ะเทิงผู้ตายเทิงผู้ยังเพิ่นว่า เพิ่นแผ่ให้เบิดคุคนล่ะเพิ่นว่าเข้าพรรษาเพิ่นก็แฮ่งแผ่ นั่ง แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้ทุกๆคนล่ะค่ะเพิ่นว่าให้รับส่วนบุญนำกัน บัดนี้วันพระ เมื่อวานนี่ค่ะเพิ่งผ่านมานี่ค่ะ น้องเพิ่นก็ฝัน เพิ่นฝันขอนสิแจ้งเพิ่นว่า นั่นล่ะค่ะ ได้ยินข่าวว่าน้องชายเพิ่นฝันดีทั้งช่องก็เลยอยากนำเสนอเนาะค่ะ เป็นน้องชายหลาค่ะ น้องชายคนนี้เพิ่นก็ฝันดีเพิ่นก็ฝันแม่นเด้อค่ะผู้เทื่อเพิ่นฝันยามใดเพิ่นก็จะฝันแม่นคือกันค่ะ ปกติอ้ายคนนี้ที่เพิ่นเสียนี่ค่ะเพิ่นบ่ค่อยมาเข้าฝันไผเด้อค่ะ นอกจากน้องชายชายหลากับน้องสาวหลาแล้วก็ลูกชายเพิ่นเท่านั้นค่ะ คนอื่นเพิ่นบ่ได้สื่อให้เห็นค่ะ แต่ว่าถ้าผู้ใดฝันเห็นเพิ่นยามใดก็มักได้โชคค่ะ ได้โชคคุเทื่อเนาะค่ะเนาะ ทางช่องก็เลยขอมานำเสนอให้ท่านผู้ชมเฮาได้พิจารณาเนาะค่ะเนาะเพื่อเป็นตัวเลขโชคลาภของงวดวันที่ หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงเนาะค่ะเนาะ จะเป็นตัวเลขโชคลาภแนวทางตัวใดก็ เชิญท่านผู้ชมไปรับชมรับฟังนำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็ได้ข่าวว่าน้องเพิ่นฝันดีเนาะค่ะเนาะ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเนาะ
ฮะ
อะไรกัน
กินข้าวเสร็จยังจะบันทึกเสียงแล้วนะออกภาพแล้วนะเนี่ย
ข่อยบ่ได้ฝันแหมบัก แหม
เออนั่นแหละเล่าให้ฟังแหน่ น้องมันฝันว่าจังใดก็มันเล่าสู่ฟังนั่น
อ๋อมันฝันว่า
เออเพิ่นฝันว่าจังใดเนาะฝันเห็นอัน
เออน้อง
เพิ่นได้ข่าวว่าเพิ่นฝันเห็นอ้ายที่ตายแล้วมาอันฝันเห็นอ้ายที่เสียชีวิตไปแล้วแม่นบ่
แม่น
แต่ว่าอ้ายคนนี้เวลาเราฝันเห็นน่ะถ้าฝันเห็นเพิ่นยามใดมักมักจะออกเนาะ
มาใจโชค
เออมาเพิ่นมักจะให้โชค
อืมเพิ่นมาแต่
นั่นแหละทั้งทั้งช่องก็เลยอยากนำเสนอให้ท่านผู้ชมเฮาได้รับฟังนำกันเนาะ เพราะว่าเห็นเพิ่นว่าเพิ่นฝันหลายรอบปกติถ้าน้องน้องเพิ่นจะมาเข้าฝันแค่น้องน้องสาวกับน้องชายคนนี้เนาะ น้องชายคนหลานี่ล่ะค่ะกับน้องสาวฝันแม่นนะคะ คนอื่นเพิ่นเพิ่นจะบ่เข้าฝันอ้ายอ้ายคนที่เสียชีวิตไปแล้วค่ะเพิ่นตายไปประมาณสามปีนี่แหละเนาะแม่นบ่น้อง
แม่นจ้าสามปีครบวังวันที่
แม่น
หกหรือวันที่เท่าใดนี่ล่ะเดือนกรกฎานี่ล่ะ
ค่ะ เออเพิ่งครบเพิ่นตายวางวันที่สามเนาะ ครบครบสามปีพอดีนะคะวางต้นเดือนที่ผ่านมาค่ะบัดนี้ก็เลยว่าเด็กได้ข่าวว่าเพิ่นฝันดีฝันเห็นอ้ายว่าซั่น
อืม
ก็เลยอยากนำเสนอให้ท่านผู้ชมแฟนช่องเฮาได้รับฟังนำกันเนาะค่ะเนาะ เพื่อเป็นแนวทางเป็นตัวเลขโชคลาภ เพราะว่าปกติแล้วเคย น้องเคยฝันเห็นเพิ่นยามใดก็ออกค่ะอ้ายผู้นี้ อ้ายเป็นอ้ายแท้ๆนี่ล่ะค่ะเพิ่นเสียไป สามปีสามปีเพิ่งครบเนาะค่ะเนาะ แล้วรอบนี้เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีว่าซั่น อันอันน้องชายเล่าสู่ฟังว่าฝันว่าจั่งใดแหน่น้องเล่าให้ท่านผู้ชมเราฟังนำแหน่ค่ะ อืม
เพิ่นตื่นยามมื้อเช้ามาเพิ่นก็ว่าเพิ่นน้องชายน่ะเพิ่นว่าฝันเห็นอ้ายว่าซั่นว่าอ้ายมาหา
อืม อืม
เห็นอ้ายขี่รถ ใส่ชุดขาวหน้าอิ่มเอิบ
อืม อ๋ออัน
ขี่รถ ขี่รถผ่านหน้าหน้าบ้านหลังเก่าว่าซั่นหน้าบ้านหลังเก่าอยู่ในเมือง
อืม อ๋อไปขี่
เออ
ในฝันอัน ว่าเห็นเพิ่นใส่ชุดสีขาวคือจั่งชุดชุดพ่อขาวเนาะ
แม่น
ใส่ชุดพ่อขาวนั่งรถมาอันยิ้มให้ว่าติ
แม่นยิ้มให้ขี่ผ่านแล้วก็ยิ้มให้
แต่ อืม แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เข้าในเพิ่นบ่ได้เข้าในเรือนแม่นบ่
แบบ บ่จ้าเพิ่นบ่ได้เข้าในเรือน
อื ม ในฝันหน้าตาอิ่มเอิบสดใสว่าติ
ยิ้มเอิบสดใสขาว
อืม
ใส่ชุดขาว
ค่ะปกปกติแล้ว
มีความสุขอุ๊ยขนหัวลุกอยู่นี่มึงยังเว้า
<chuckles> แค่เพราะว่าอัน อันลูก อันลูกชายอันของเมสซี่เนาะที่เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วเนาะลูกชายคนใหญ่เพิ่นน่ะ เมสซี่เพิ่นว่าเพิ่นแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้คุมื้อน่ะค่ะบัดนี้ในฝันน้องก็ว่าเห็นเพิ่นมายิ้มให้หน้าตาอิ่มเอิบหน้าผิวขาวว่าซั่นหน้าตาอิ่มเอิบคือจั่งคนอิ่มบุญน่ะค่ะ บัดนี้เพิ่นยิ้มให้ซื่อๆแต่เพิ่นบ่ได้เข้าเรือนว่าซั่น ก็คือสิเบิ่งทรงเพิ่นก็คือสิได้รับส่วนบุญเนาะที่เพิ่นแผ่ให้เนาะ
แม่นส่วนบุญที่
อืม
แม่ชี อุทิศให้
แม่นทั้ง
เพิ่นก็ต้องได้รับ
เออทั้งช่องก็คิดว่าน่า น่าสิเป็นแบบ ตัวเลขแนวทางโชคลาภให้ท่านผู้ชมเฮานะค่ะ ก็เลยช่องแพรพารวยก็เลยอยากนำเสนอค่ะเพราะว่าปกติแล้วถ้าน้องเพิ่นฝันเห็น อ้ายคนนี้มายามใดค่ะโดนๆเด้อค่ะเพิ่นจะฝันเห็นเทื่อหนึ่งเป็นปีพู้นค่ะ เป็นปีเทื่อได้เห็นอยู่เทื่อหนึ่งหรือสองเทื่อนี่ค่ะ ก็จะออกอายุเพิ่นหรือว่าวันเกิดค่ะถ้าเพิ่นไปเรือนก็มักออกบ้านเลขที่เรือนเนาะค่ะเนาะ บัดนี้เพิ่นอัน บ้านเลขที่เรือนก็ สองสามศูนย์เนาะแต่ว่างวดนี้เพิ่นบ่ได้ไปเรือนเนาะงวดนี้เพิ่นมาให้ยิ้มให้ซื่อๆเนาะ ก็คิดว่าน่าสิเป็นอายุเพิ่นแม่นบ่น้อง
แม่น
เออถ้าแม่นโตตีโตจะตีเป็นอายุเพิ่นเทิงกับวันเกิดนำแม่นบ่
อายุ แม่น
อืมอายุเพิ่นก็ตอนเพิ่นเสียก็สี่สิบแปดปีเนาะ สี่สิบแปดย่างสี่สิบเก้า
เออสี่สิบแปด
บัดนี้
สี่แปด
อืม
สี่เก้า
อืมแต่ว่าถ้าปัจจุบันถ้าเพิ่นยังบ่ยังบ่ทันตายเนาะก็สิเป็นห้าสิบเอ็ดย่างห้าสิบสองเนาะแม่นบ่
อืมแม่น
อืม
เพิ่นเกิดพ.ศ.
สองห้าหนึ่งสี่แม่นเพิ่นเออเกิดพ.ศ.
สี่บ่ แม่น
สองห้าหนึ่งสี่ว่าซั่น ก็ เป็นตาคือค่ะเพราะว่าอ้ายเพิ่นโดนๆนะคะเพิ่นจั่งสิมาเข้าฝันให้เห็นเทื่อหนึ่งเนาะ และลูกชายเพิ่นก็ถ้าเพิ่นฝัน เพิ่นงวดก่อนพู้นน่ะค่ะที่เลขออก อิหยังนะแปดห้าบ่เพิ่นก็มาอันลูกลูกเพิ่นไปปฏิบัติธรรมแบบนี้ล่ะค่ะ
แม่น
ปฏิบัติธรรมในวัดเพิ่นก็มาเห็นให้ มาเข้าฝันนะคะให้เห็นเลยค่ะเพิ่นก็มายกมือให้เบิ่งเนาะค่ะ ก็ออกตรงๆเลยค่ะงวดนั้นแต่ปีก่อนนู่นค่ะ แล้วก็งวดที่ออกเก้าสองเพิ่นก็ฝันว่า พ่อเพิ่นนี่ค่ะ อุ้มไก่มาให้คือกันค่ะมันก็ออกเก้าสองตรงๆเนาะค่ะเนาะ แต่งวดนี้น้องชายหล่าก็ฝันเห็นอีกค่ะ ก็คิดว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีเนาะ ก็เป็นตาทรงคือนะคะเพราะว่าเพิ่นฝันคืนวันพระนำแม่นบ่น้อง
แม่น
อืมเพิ่นฝันคืนวันพระ
เช้าของวันพระเลยแหละตีสี่ตีห้า
อืม
เพิ่นฝันนะ
เพิ่นฝันยามมื้อเช้าฝันจนสะเดิดว่าติ
แม่นจนสะเดิดตื่นจน
อืม
เอ้าจนตกใจว่าเอ้าอ้ายเลาคือตายแล้วแล้วคือมาได้ว่าซั่นเพิ่นคิดในใจนะ
อืม ฝันฝันคือเรื่องจริงบ่ติ
แม่นฝันคือเรื่องจริงเลย
อืม อันนี้ก็ เพราะว่าบ่แน่เดะเนาะเพราะว่ามันเป็นแบบฝันขอนสิแจ้งนำเนาะ ฝันขอนสิแจ้งแล้วฝันจื่ออะนะ
จ้า
เพราะว่าเพิ่นมาเพิ่นก็บ่ได้เว้าอิหยังแค่ยิ้มให้ซื่อๆเนาะถ้าแม่นเพิ่นเว้าตัวเลขเราก็ยังสิ
แม่น
ตีเป็นตัวเลขได้เลยอันนี้ก็คงจะตีหยังบ่ได้นอกจากอายุเพิ่นเนาะ อายุแล้วก็วันเกิดเนาะค่ะเนาะ อืม อันนี้ท่านผู้ชมแฟนช่องก็ลองเก็บไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อเพราะว่า ตัวเลขทุกตัวก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดฝันดีฝันเด็ดทางช่องก็อยากนำเสนอให้ท่านผู้ชมเราได้รับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ ก็ ขอขอบคุณน้องสาวหล้าหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เล่าความฝันให้ฟังเด้อ เพราะเป็นแนวทางตัวเลขค่ะ
จ้าจ้า
ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
จ้าสวัสดีค่ะ
จ้าจ้าสวัสดีค่ะ ถ้าฝันดีก็สิมานำเสนอให้ท่านผู้ชมเราได้รับชมนำกันคือเก่าเด้อ ค่ะท่านผู้ชม ก็จะมาสรุปตัวเลขของ ผีอ้ายที่ตายเนาะค่ะเนาะ ก็พศที่เพิ่นเกิดก็คือพศ สองห้าหนึ่งสี่เนาะค่ะ สองห้าหนึ่งสี่ ก็ให้ผู้ชมจับใส่เอาเด้อค่ะเด้อ เพิ่นตายวันที่สามเนาะค่ะเนาะ เพราะวันที่สาม ปีหกสองเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ อายุตอนที่เพิ่นเสียนะคะ สี่สิบแปดย่างสี่สิบเก้าค่ะ ก็ตัวเลขทุกๆตัวที่ทั้งช่องได้นำเสนอก็เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะเด้อ ให้ท่านผู้ชมแฟนช่องเฮาได้พิจารณาเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขทุกตัวก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะเด้อ สุดท้ายทั้งช่องก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติ เข้ามารับชมรับฟัง ขอขอบพระคุณค่ะ